สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้า พบพ้อกันในช่อง มิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายสีดามีของกินมากมายหลายอย่างจ้ามีแต่แนวเป็นตาแซบตาแซบเนาะจ้ะเนาะไปจ้าไปชมคลิปพร้อมๆกันจ้าว่าหน้าตาสิเป็นตาแซบอย่างยายสีดาว่าบ่เนาะจ้ะเนาะไปชมคลิปกันจ้า มาเด้อจ้ะเด้อทุกคนทุกท่านจ้ามากินส้มตำหัวผักขนมจีนแล้วก็อันลูกชิ้นหมูอบกรอบหอมๆผักสดๆกรอบๆน้ำยายสีดาเด้อจ้ะเด้อจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ยายสีดากะสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะหากท่านใดที่เบิ่งคลิปวิดีโอแล้วชื่นชอบโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาสำหรับวิดีโอนี้ยายสีดาก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อหากมีสิ่งใดที่ว่าขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้จ้าพบเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ